ผู้สาวเก่าครับ สบายดีบ่เนาะพี่น้องข้างหลังเหลียวเห็นหมอลำบ่เนาะ เห็นหมอลำบ่ สวัสดีครับ สบายดีบ่เนาะบ่ได้พอหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลเราไป กลับมาเด้อเราบ่ มีเรื่องยังคนที่ ใจ ทุกเมื่อนี้อยู่กินจังใดมากินขาเด้อแม่เด้อทำไทยด้วยความคิดพอ บ่ได้พอ กัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทั้งเจ้า มีเราบ่ คนนอนคอย อยู่ห่างไกลกัน มาพบบ้านคนตาบอด คือทอดตลอด ก่อนเคยกอดทางสองเรา อันเป็นเจ้าแต่งงาน บาดนี้คือสีบ้านทองกัน ฝากแน่เด้อฝากให้ ซื้อลูกหัวบังสำเมาเห็นว่ามันติดขาดิ อย่าให้ผัวเจ้า ในน้ำของผู้เบาเก่า ให้เป็นคือจังเรา อ้ายนี่ก็ดีใจ น้ำ ผู้สาวเก่าเอ้ย คนเคยห่างกันมาก่อน ยังทวงอาวร น้องเจ้า อำลา อำลา เห็นยังอยู่เนาะลืมอายเราบ่ก่อนคำ ยังถ่ายรูปสักก่อน แฟนเก่าของเจ้าได้บ่20 บาทหอมแก้มบ่แม่ อุ้ย200สิว่าแก้ข่อยที่สี่ชนี่สอด เอาหอมกับหอม เจ้าภาพพิจารณาเอาเด้อเจ้าภาพเด้อ ทีมงานคณะเจ้าภาพดอกเนี่ยเอาหอม มารับผิดชอบเด้อป๋าเด้อ มารับผิดชอบพี่แม่ข่อย ขอบคุณครับ อันนี้กะทิหอมน้ำเขาเนี่ย เอาหอมกับหอมเสียกสิขาด อันเป็นเจ้าแต่งงาน บาดนี้คือสิมาทองกัน ฝากแน่เด้อฝากให้ใส่ซื้อลูกหัวบางสำเมา อย่าให้ผัวเจ้า ในน้ำของลูกเขยเก่า ให้เป็นคือจังเมา อ้ายนี่ก็ดีใจนำผู้สาวเขา คนเคยหากันมา ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้า เฮ็ดหยังอยู่น้อ ลืมอ้ายละบ่หีดำ ยังสิขอจำแฟนเก่าของเจ้า ขออนุญาตแล้วบ่ให้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณป้าป๋าด้วย คือเก่า อ้ายยังฮักน้องคือเก่า พอ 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 20 บาท ฟังส่ำนี้เนาะป๋า 40 บาทก็ได้สองท่อน 100 ก็จะค่อยสิได้เต็มเพลงเนาะ คือจั่งหยอดตู้คาราโอเกะนี่ล่ะ ครับผม เอามามัดจำก่อน 50 บาท อย่าว่าหมอลำเห็นแก่เงินดอก มาหาเงินกันคัก บ่ได้มาหาหน่อไม้ดอกเนาะแม่ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ลืมอ้ายละบ่หีดำ ผัวเก่าเพิ่นถามเมียเก่าซื่อๆ ดอกล่ะ เสียงปรบมือสวดๆ ดังๆ นะครับ สาธุเด้อ ผู้ใดปรบมือให้ได้ผัวสองคนเด้อครับ ฮะ สองคนกับบ่พอบ่ โอ้ พี่น้องชัยภูมิไม่หีเขียวคือพี่น้องขอนแก่นแต่ว่า ใครปรบมือขอให้ได้อีกสอง สองสองเป็น สองสองเป็น มาวันนี้ก็ขอให้ได้ กลับบ้านก็ขอให้ได้ ไปไหนมาไหนก็ขอให้โดน ทุกวันทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรอยยิ้มหวานๆ ขอบคุณเสียงปรบมือผู้รางวัลน้ำใจครับที่มอบให้ครับ รอบนี้ขอเสียง FC ใหม่พัชรีดังๆ ได้ไหมครับ ช่วงนี้วินาทีทุกท่านรอคอยก็มาถึงครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รอยยิ้มหวานๆ ประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของหัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน นี่คือคอนเสิร์ตร่วมสมัย เสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับใหม่พัชรีครับ